ตอนนี้พี่โต้งมีคนที่เขาดูเถื่อนเขาให้เหตุผลว่าเออไม่อยากเข้าโรงช่วงนี้สถานการณ์ไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีประเทศอื่นเขาดูไปแล้วมันมีเหตุผลไหนที่พี่โต้งจะเข้าใจเขาได้บ้างไหมครับ
ผมมองว่าถ้าคุณ ยังหวังดีกับวงการหนังไทยหรือหวังดีกับประเทศนะก็คือถ้าคุณไม่สะดวกที่จะไปเสียเงินดูหรือว่าจะเข้าโรงหนังอ่ะก็ไม่ต้องดูก็ได้เนาะมันไม่ได้ไม่ใช่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้เพราะว่ามันเป็นการสนับสนุนสิ่งที่ ช่องทางที่ผิดๆนะฮะสมมติเวลาพูดอย่างเงี้ยคนก็จะหาว่าเราเบลมที่คนดูอย่างเดียวเนี่ยแต่จริงๆเออแน่นอนว่าสิ่งมันต้องเกิดขึ้นจากทุกภาคแหละปัญหานี้มันจะแบบรัฐบาลถ้าปราบเถื่อนได้อย่างเงี้ย มันก็จะดีมากจะช่วยวงการสุดๆใช่ไหมฮะคือผมเพิ่งรู้จากจากเกาหลีเนี่ยคุณนาฮงจินแล้วก็ผมสืบจากหลายหลายแหล่งมากเลยตอนแรกคือเขาบอกว่ามันต้องปล่อยสตรีมมิ่งเกาหลีแล้วนะแล้วเราก็รั้งเขาไว้ไม่ไหวแล้วเพราะมันนานเหลือหลายเดือนแล้วอะแล้วถ้ายิ่งรั้งไว้เนี่ยมูลค่าที่เกาหลีก็จะแทบไม่เหลือเพราะว่าราคาตกลงเรื่อยๆฮะ
อืมครับ
แต่ผมก็ถามเขาว่าเราจะหลุดไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาบอกว่าไม่หลุดเพราะว่าคนเกาหลีไม่ดู ไม่ดูเถื่อนแหละเพราะว่าโดนจับเลยเพราะว่ามันเขาปราบกันอย่างรุนแรงมากๆครับแบบซีเรียสมากๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่เชื่อผมก็ถามไอ้บอมนี่แหละบอมพี่มากนี่แหละเพราะว่ามันแบบแทบจะคนเป็นคนเกาหลีอยู่แล้วแหละ แล้วก็ถามคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดเลยแบบเพื่อนที่มีเมียเป็นคนเกาหลีอะไรเงี้ยนู่นนี่นู่นนี่เขาก็บอกว่าจริงคือแบบว่าคนเกาหลีดูเถื่อนน้อยมากๆแล้วแทบจะไม่เหลือแล้วเพราะว่าโทษเขารุนแรงซะจนเว็บพวกนี้อยู่ไม่ได้ แต่แต่ถึงแม้ว่านาฮงจินจะบอกว่าไม่มีเถื่อนผมกับ จี ที คนใน จี ที เอส ก็พูดกันว่ามึงคอยดูวันแรกมาแน่นอน คือยังไงก็มีเพราะว่าคนชาติคนชาติอื่นดูดมาอยู่แล้วซึ่งแน่นอนจะเป็นคนชาติอะไรได้ล่ะเพราะว่าและที่สำคัญคือซับอังกฤษและซับจีนมาในไม่กี่วันเลยฮะคือขยันขนาดนั้น
อืม
โหด
เร็วมาก
ทำซับเรื่องนี้คือเป็นภาษาอีสานด้วยนั่นแปลว่าต้องใช้
คนนั้นต้องมีความรู้อย่างสูง
โอ้โหเออจริง
เออใช่ว่ะใช่
แต่จริงเรื่องเถื่อนเรื่องอะไรนี่เป็นคำถามตั้งแต่ผมเข้าดีเจใหม่ๆเลยนะฮะสิบสองปีแล้วอะก็ยังถาม
ก็ยังไม่เดิม
ยังอยู่ยังอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกเรื่องเถื่อนไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะฮะ
แต่ที่โหดก็คือคนดูเถื่อนแล้วก็ไม่ได้ดูเฉยๆคือดูแล้วมา spoil ด้วยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดอะไร
ใช่ใช่ อันนี้เสียใจมากเลยเพราะว่ามันเหมือนกลั่นแกล้งเลยนะเพราะเขาเอามาป่าวประกาศทั้ง discredit ทั้งแจกลิงก์ทั้งอะไรอย่างนี้เลยอะ spoil แกล้งคนดูเลยห้าแพร่งหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วผมไปอินโดครับผมเดินเข้าไปในห้างค่ายแนวแนวเทสโก้โลตัสนี่แหละมันมีกระบะหนังเถื่อนครับซึ่งเมืองไทยก็มีถูกป่ะตอนยุคนั้นนะ แล้วหนังหนังเถื่อนมีหมดเลยแล้วผมก็เดินไปส่องๆดูแล้วแล้วก็ถามเขาแล้วหนังอินโดล่ะเขาบอกว่าคนอินโดไม่ขายหนังเถื่อนของอินโดด้วยกันนะ
อืม
ซึ่งผมรู้สึกสะท้อนใจมากเลยว่าแต่บ้านเรานี่แม่งแบบมาคอมเมนต์ดักทุกทางเลยแกล้งคนเลยแล้วผมก็เฮ้ย มันยังไงวะเนี่ยคนชาตินี้มันเกี่ยวหรือเปล่าวะมันเป็นลักษณะส่วนใหญ่หรืออะไรยังไงผมไม่เข้าใจจริงๆเข้าใจไม่ได้
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ฮะเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาว
ซอฟต์พาวเวอร์ของเราเหมือนกัน
ในขณะที่มีปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งคือคนที่แอบดูเถื่อนไปแล้วแต่เขาดันชอบหนังมากแล้วเขาตัดสินใจกดซื้อตั๋วหนังในแอปครับเพื่อสนับสนุนผมผมฟังแล้วเอ้ยก็ยังมีอะไรแบบนี้ให้เราให้เรารู้สึกโอเค
อืม
ซื้อตั๋วแต่ไม่ไปดูเงี้ยเหรอพี่
ใช่ใช่เพราะเขาไปไม่ได้มันบ้านเขาไกลมากอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ก็ถือว่าได้ดูไปแล้วอืม
โอ้นี่เจ๋งอ่ะนี่เจ๋ง
ใช่ใช่
ใช่เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันใน Facebook ของน้องผมเหมือนกันว่าเอ๊ะการที่เราไม่ไม่ได้ไปดูแล้วซื้อตั๋วแล้วมาดูเถื่อนสรุปว่าเราเอ๊ะมันมันช่วยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยตีความกันอยู่สักพักใหญ่ๆเหมือนกัน
เอาแต่แต่เงินก็ถึงคนทำงานเนี่ย
จริงๆถ้าถ้าความเห็นผมก็คือมันดีขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ถูกอยู่ดีเพราะว่าถึงแม้คุณจะสนับสนุนเจ้าของหนังแต่คุณสนับสนุนไอ้ตัว
เถื่อน
เว็บเหล่า
เจ้าของ
ไปแล้ว
นั้นด้วยใช่
ไอ้คนเถื่อนไปด้วยไง
อืม
เพราะเว็บเหล่านั้นก็จะมีโฆษณาเข้าไงโฆษณาเข้าแล้วเขาอยู่ได้เขาปล่อยเถื่อนเพราะเขาได้ตังค์เนี่ยแหละใช่
ครับ
อยากถามพี่โต้งกับป๋าเต็ดในมุมมองของปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ของประเทศไทยอะครับ
อืม
คือถ้าผมสัมภาษณ์ศิลปินหรือสัมภาษณ์ป๋าสัมภาษณ์พี่โต้งเนี่ยคำตอบก็จะได้แบบได้แต่ทรงแบบว่าภาวนาไม่อยากให้เกิดขึ้นพอแล้ว
อืม
อืม
ได้ไหมวิงวอนเท่านั้นเองแต่ถ้าวันนี้ทั้งป๋าแล้วพี่โต้งครับเป็นคนที่ร่างกฎหมายข้อนี้ได้จะแก้ไขยังไงดีฮะ
อืม
ผมพูดแล้วโต้ไม่ได้พูดเลยนะ
เออดีครับดีครับ
ผมพูดเพียงแค่ว่าเราอยู่ในรัฐบาลที่สามารถบังคับอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเลยนะ
อืมอืม
อืม
เราอยู่ในรัฐบาลที่สภาพแวดล้อมทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างบังคับให้ทำอะไรก็ได้ออกกฎหมายอะไรก็ได้เลยนะถ้าไม่ทำวันนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีช่วงไหนที่แบบเหมาะเหม็งเท่านี้มาก่อนดังนั้นเนี่ย
อืม
อืม
ควรโฟกัสพลังอำนาจทั้งหมดที่มีเนี่ยลงไปในที่ที่มันถูกต้องเรื่องบางเรื่องไม่เห็นต้องบังคับมากบังคับกูจังเลยนะ
<laughs> ครับผม
use your force use your force
อืม
อืม
แบบคุณพลังเยอะมาก
อืม อยู่อยู่พอ
อืม
ส่วนใช้ยังไงอันนี้พี่โต้งอาจจะมีวิธีครับเชิญพี่โต้ง
<laughs>
อืม
เห็นด้วยเห็นด้วยกับป๋านะครับว่านาทีนี้ทำได้ดีที่สุดคือเอาจริงๆหลายๆอย่างเนี่ยเรา จี ดี เอช ไม่ใช่ไม่ปราบนะฮะพยายามปราบทุกและดำเนินคดีด้วยนะครับแต่ว่าแม้กระทั่งคนที่มีอำนาจเองยังพูดเองเลยว่าคุณอย่าไปประกาศศึกเด็ดขาดคุณปิดเป็นหนึ่งเว็บมันจะขึ้นมาอีกสิบเว็บ อะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วและที่สำคัญผมอาจจะพูดไม่ได้เต็มไม่ไม่ได้เต็มร้อยนะแต่พูดว่าคุณแค่ไปดูว่าโฆษณาที่อยู่ในเว็บเหล่านั้นมันคืออะไรแล้วคุณก็จะรู้ละ
อืม
อืม
ว่ามีใครที่ได้ประโยชน์แล้วก็นั่นแหละคือเหตุผลที่มันมี
เครือข่าย อืม
อื
อืม
แล้วเราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะการที่เราพูด
ม
ครับ
อย่างเงี้ยคือเราก็อยากจะให้เกิดการปราบแหละแต่ว่าแล้วมันจะเกิดไหมล่ะเออคำถามอะไร
มัน
อืม
อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณรักอยากให้อุตสาหกรรมหนังไทยเติบโตจริงๆถ้าคุณอยากดูหนังเรื่องนี้ก็ช่วยดูอย่างถูกต้องอันนี้ถือว่าช่วยอุตสาหกรรมจริงๆนะครับในขณะที่
อืม
อืม
หลังบ้านวิ่งเต้นอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็อยากอยู่แล้วแหละเออในนามสมาคมในนามผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาโทษแต่คนดูหรอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับ
ย้ำอีกทีครับ use your force มันสอดคล้องกับนโยบายของท่านเลยนะครับคือเรื่อง soft power คือถ้าเกิดคุณไม่จัดการเรื่องนี้เนี่ย
อ่า
soft power มันก็ไม่เกิดนะฮะ
ร่างทรงจะได้เป็นตัวแทนของภาพยนตร์ไทยในการเข้าชิงออสการ์ในปีนี้ด้วยพี่โต้ง
ครับ
อืมยินดีด้วยครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เก่งมากครับ
พอเขาเลือกก็ดีใจนะฮะก็ขอบคุณนะรู้สึกเป็นเกียรติแต่ก็รู้สึกว่าโอกาสมันแทบจะไม่มีนะพูดตรงๆ <laughs> คือด้วยแนวทางด้วยแนวทางมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช่ทางที่จะไปเข้ารอบได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็
<laughs> อืม อืม
ครับ
ผมรู้สึกว่าน่าจะน่าตื่นเต้นดีนะปีที่แล้วมันมีหนังชิลีมั้ง
อืม
ที่เป็นหนังสยองขวัญแล้วเขาเลือกเป็นตัวแทนแล้วคำวิจารณ์ดีมากด้วยนะแล้วผมก็แบบ
อืม
รอดูเลยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นหนังการเมืองเยอะด้วยอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมั้งแต่ว่ามันมีความ horror คือคือแค่เลือก
อืม
horror ไปไปเป็นตัวแทนประเทศเนี่ยก็น่าจะมันแล้วนะแต่ประเทศนี้แม่งบ้าเลือก
<chuckles>
found footage ว่ะ <laughs> ผมว่าแม่งฝรั่งไม่ต้องหันมาดูหนังบ้าเลยวะประเทศอาจจะอาจจะเป็นปีที่แต่แน่นอนปีนี้มันไม่ค่อยมีหนังไทยด้วยแหละเออแต่ว่า
<laughs> เออๆ
อืม
อืม ๆ
ประเทศบ้านี้มันเลือก found footage ส่งเป็นตัวแทนว่ะเขาน่าจะหันมามองนะมันเป็นยังไงวะไอ้หนังบ้าเนี่ยเอออยากดู
อืม
เริ่มอยากรู้เลยว่า แล้วหนังที่เหลือในประเทศมัน มันทำอะไรกันวะ <laughs>
ผมว่าน่าสนุกนะ
ต้องไปเที่ยวสักที อันเนี้ยคือซอฟต์พาวเวอร์ครับ
ครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องฮือฮา
นี่คือซอฟต์พาวเวอร์
แล้วไปแล้วซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์อีกแล้ว
ใช่
พี่โต้งครับอันนี้
อ่ะ
โอเค
อยากอยากถามส่วนตัวครับพี่โต้งครับเบ้าหน้าอย่างผมทรงอย่างผมเนี่ยถ้าได้เล่นหนังสักเรื่องหนึ่ง character คือจะประมาณไหนครับพี่โต้ง
หมาครับ เป็นหมา อืม
เป็นหมาเป็นหมาเลยครับ
เป็นหมาอีกแล้ว
เคนาย
ก็ได้หลายทางนะได้หลายทางผมว่าแบบ comedy ก็ได้หรือแบบแก๊งสเตอร์ก็น่าจะเป็นตัวละครที่ดูดี
อืม แก๊งสเตอร์
เอ
เฮ้ย
อ
อืม
หนัง crime ก็ได้มันมัน
แก๊งสเตอร์ได้เออแก๊ง
คุณคุณคน character จัดแล้วดูดู
โอ้อย่างน้อยสบายใจว่าว่าพี่โต้งมีมีโจทย์ในใจว่าผมมี
เฟี้ยวนะเฟี้ยว
character แค่นี้ผมก็สบายใจแล้วครับพี่
อ่า ครับ
ไม่เกิน
แต่พี่โต้งบอกต้องถ่ายในป่าลึกเลยนะอาร์ตอาร์ตไหวหรือเปล่า
ใช่
หนังพี่โต้งให้ถ่ายในเหวผมก็ไปครับ
โอ
ตอบได้ดีเดี๋ยวให้พี่โต้งฝากหน่อยดีกว่าครับผม
้ย
ครับ
ครับมันเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่รอคอยดูในโรงนะครับหนังสยองขวัญนะแน่นอนการดูโรงและอรรถรสมันต่างกันมากๆอยู่แล้วฮะสุดๆแล้วเรื่องนี้โดยที่เป้าหมายของผมอ่ะ อันหนึ่งที่ที่ตั้งใจจะเหมือนแบบดิ้นจากฟอร์มก็คือว่าเราอยากให้มันแบบภาพมันมีพลังมากๆอยากจะให้บรรยากาศมันแบบโอ้โหความน่ากลัวของมันคือ
ยิ่งใหญ่
ภาพทุกเฟรมอ่ะเอออยากให้คุณแบบอยู่ดูดถูกดูดไปในโลกนั้นแล้วโลกไสยศาสตร์ของอีสานมันมีเสน่ห์มากและน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยครับการดูในโรงก็คือน่าจะอินในสิ่งที่ผมต้องการจริงๆนะถ้าคุณอยากดูมันก็อยาก
อืม ครับ
สนับสนุนหนังไทยให้ให้ไปถึงที่สุดครับ
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss